สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเจอครูยุ้ยหลายรอบเลยนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะครูยุ้ยมาสรุปแล้วกันนะคะ มหาวิทยาลัย Vincent Paul University นะคะ ก็วันนี้นะคะเพิ่งไลฟ์สดนะคะกับคุณโมนิก้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเมืองชิลๆน่ารักน่ารักขี่จักรยานได้ในเมืองนะคะ น้องนึกถึงเมือง Cambridge Oxford แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักเมืองนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอ share screen นิดนึงแล้วกันนะคะ เราจะได้มารู้จักนะคะ เมืองเมืองนี้เป็นอย่างไรนะคะ เมืองรูปินห่างจากวอร์ซอไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมืองนี้เป็นอย่างไรนะคะ เมืองเป็นเมืองคนไม่ได้พลุกพล่านมากนะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ยนะคะ ก็จะมีเด็กนักเรียนต่างชาติค่อนข้างเยอะในเมืองนี้ เพราะว่าเป็นเมืองการศึกษา ถ้าเกิดดูนะคะ ก็ถ้าเกิดดูแผนที่นะคะ ตัวสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นเมืองลูปรินนะคะ เป็นเมืองน่ารักน่ารักมากๆเลย เลยต่างชาติค่อนข้างเยอะในเมืองนี้ เพราะว่าเป็นเมืองการศึกษา คือจริงๆแล้วโปแลนด์เนี่ยนะคะ สถาปัตยกรรมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับในยุโรปหลายๆประเทศนะคะ แต่ว่าในส่วนของโปแลนด์เนี่ยนะคะ จะถูกยึดครองโดยประเทศเยอรมันนะคะ คนสมัยก่อนเยอรมันมาบอมประเทศนี้นะคะ คือเมืองรูปินเองเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วกันนะคะ แบบไปไหนมาไหนน้องสามารถที่จะแบบขี่จักรยานหรือว่าแบบธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย นี้แบบเป็นทะเลสาบแล้วกันนะคะ ในเมืองรูปรินนะคะ ใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ คือมันมีทุกอย่างลงตัวแล้วกันดูราบเรียบแล้วในประเทศโปแลนด์นะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแม่น้ำวิสุล่าด้วยนะคะในเมืองเมืองนี้ ถ้าเกิดดูวอร์ซอก็จะมีแม่น้ำวิสุล่าอ่ะคล้ายๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราแล้วกันนะคะ ก็มีแบบตัดผ่านด้วยนะคะ ที่นู่นเนี่ยวิสุล่าจะเป็นแม่น้ำสายหลักหนึ่งในแม่น้ำสายหลักในประเทศโปแลนด์นะคะเขาชื่อว่าวิสุล่าแต่ว่าเหมาะสำหรับการศึกษา นะคะ แล้วก็คนไม่ได้แบบเยอะเหมือนในกรุงวอร์ซอนะคะ มันก็จะแอบธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้แล้วกันนะคะครูยุ้ยก็จะให้น้องดูคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับเมืองลูบลินนะคะ ทีนี้เรากลับมากันนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัย เพราะอะไรรู้ไหมครูยุ้ยเนี่ยถ้าเกิดน้องไปเรียนมันไม่ใช่แค่เรียนไงมันจะต้องอยู่กับเมืองเมืองนั้นอะไรเงี้ยนะคะ เราต้องรู้ก่อนค่ะ สมัยครูยุ้ยไปนะคะ สมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะครูยุ้ยไม่ทราบเมืองแบบประมาณว่าข้อมูลไม่ได้เยอะมากเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะคือครูยุ้ยเนี่ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยรู้จักเมือง เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยน้องจะต้องไปอยู่เมืองลูบลินแล้วเมืองรูบินเป็นอย่างไรอยากจะให้แบบน้องๆรู้เกี่ยวกับบรรยากาศรอบๆก่อนในเมืองนี้เป็นอย่างไร หรือว่าตึกรามบ้านช่องการคมนาคมขนส่งเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักในตัวมหาวิทยาลัยกันนะคะเออมหาวิทยาลัย Vincent Paul University นะคะก่อตั้งในปีนะคะ สองพัน ตอนนี้นะคะนักเรียนนะคะทั้งหมด สี่พัน คนในมหาวิทยาลัยก็เป็นมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นขนาดใหญ่แล้วกันนะคะ ก็แอบขนาดกลางแล้วกันนะคะ ก็ประมาณ สี่พัน คนนะคะ มีทั้งหมด เก้า หลักสูตรนะคะ ซึ่งรับเด็กอินเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของ English Program เนี่ยนะคะ นักศึกษาที่จบไปมีประมาณ เก้าพัน ก็พูดง่ายๆว่าตกประมาณ สามหมื่น กว่าบาทต่อเทอมนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพนะคะ เหมือนบ้านเราเลยนะคะ ไม่แพง ค่าหอเนี่ยตกประมาณ สามพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ประมาณเริ่มต้นนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย ยูโรต่อเดือนนะคะ คณะต่างๆเนี่ยมีตั้งแต่ Bachelor of Hospitality เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ หรือว่าจะเป็นปริญญาปริญญาตรีเกี่ยวกับการเอ่อการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ เขาชื่อว่า Bachelor of International Business Management นะคะ หรือว่าจะเป็นปริญญาตรีเกี่ยวกับทางพยาบาลนะคะ เรียนแค่ สาม ปีนะคะ บ้านเราเรียนเท่าไหร่อ่ะ เรียนตั้งหลายปีมากกว่านี้นะจ๊ะ ก็มีฝึกงาน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงใช่ไหมคะ ฝึกงานแล้วก็สามารถฝึกงานในประเทศโปแลนด์ก็ได้ หรือว่าจะฝึกในประเทศในกลุ่ม อี ยู ก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ มันก็จะมีคณะไซโคเอ่อก็ปกติเนี่ยนะคะ ที่ประเทศโปแลนด์เนี่ยเรียนแค่ สาม ปีนะคะ แต่ว่าที่บ้านเราเรียน สี่ ปีถูกไหมพวกอักษรศาสตร์เอกอังกฤษอะไรเงี้ยหรือว่ามนุษยศาสตร์เอกอังกฤษก็เรียน สี่ ปีถูกไหมนอกจากนี้จะมีปริญญาตรีเกี่ยวกับ Beauty Science นะคะ สาม ปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคณะที่นะคะน้องๆเนี่ยเขาต้องการคนค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วใบ cert ที่จบนะคะจากโปแลนด์สามารถใช้ได้หมดเลยในกลุ่มประเทศ อี ยู ทั้งหมด ยี่สิบหก ประเทศนะคะทำให้น้องสามารถที่จะทำงานในประเทศต่างๆในกลุ่ม อี ยู ได้ นอกจากนี้นะคะ น้องจบปริญญาตรีแล้วน้องได้วีซ่าทำงานนะคะที่ประเทศโปแลนด์และถ้าเกิดทำงานดีสามารถที่จะนะคะไปทำงานในยุโรปประเทศต่างๆได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใบนี้สามารถสมัครงานไปในยุโรปนะคะ ยี่สิบหก ประเทศ เพราะว่าอยู่ในกลุ่ม อี ยู ทั้งหมดนะคะ แล้วที่ทางมหาวิทยาลัยถ้าเกิดดูไลฟ์สดครูยุ้ยนะคะ ถามว่าโรงเรียนค่อนข้างมหาวิทยาลัยค่อนข้างน่าเรียนนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยยังมี job fair หรือว่าจะเป็นนะคะน้องเรียนไปนะคะ เรียนได้ดีสามารถมีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อย่างเมืองสบายกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้องขี่จักรยานได้ในเมืองนึกถึง เคมบริดจ์นะคะ เคมบริดจ์หรือว่าออกฟอร์ดก็จะขี่จักรยานถูกไหมเมืองนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่พักไม่แพงนะคะ ตกค่าที่พักประมาณ สามพัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองเริ่มต้นนะคะ ค่ารถค่าแบบ transportation ไม่แพง จริงๆแล้วที่โปแลนด์เนี่ย transportation หรือค่าครองชีพคล้ายๆบ้านเราแล้วกันนะคะ เขาก็จะมี student card นะคะสามารถที่จะเดินทางแบบเดือนหนึ่งก็แบบ สามร้อย อะไรเงี้ยนะคะ ก็แบบมีการแล้วก็ขึ้นรถบัสหรือว่า transportation ที่นู่นได้ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ครูยุ้ยก็จะมาสรุปง่ายๆของ Vincent Paul University นะคะ เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดน้องต้องการชีวิตชิลๆนะคะแล้วก็คือเมืองนี้ก็เหมาะสำหรับการศึกษานะที่มาไม่ทันนะคะ ของที่ไลฟ์สดที่ครูยุ้ยเนี่ยทำกับเจ้าหน้าที่นะคะ วันนี้มีมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ เรื่องเสียงครูยุ้ยก็ทำไลฟ์สดนะคะ สรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเสียงจากทางนู้นเออเบาไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะครูยุ้ยก็ทำสรุปให้เป็นไลฟ์สดนะคะ จากเมืองไทยนี้เลยนะจ๊ะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดสนใจเรียนนะคะ สามารถกรอกใบสมัครนะคะ ได้ที่ลิงก์ที่ครูยุ้ยแปะไว้ให้ แล้วก็ส่งพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะ ที่อีเมลข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ก็ good night ดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ ครูยุ้ยก็เดี๋ยวก็จะไปออกกำลังกายละ แล้วก็จะไปกินข้าวนะคะ ดูแลสุขภาพ คลิกไลค์นิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจในทีมแพทย์นะคะ หรือว่านะเออเป็นเออคุณพยาบาลต่างๆ แล้วก็กลุ่มอสมนะคะ แล้วก็ทุกคนในโลกนี้นะคะ ที่ช่วยเหลือกันนะคะ ในช่วงโควิดนะคะเอ่อโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะคะ ก็แบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกัน เราจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตอย่างนี้ไปกันทั้งโลกแล้วกันนะคะ ก็ ครูยุ้ยก็ฝากเพจนี้นะคะ ทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรีทุนเรียนในไทยนะคะ ทุนดีๆนะคะ ก็ติดตามที่เพจนี้หรือว่าเรียนที่มันราคาไม่แพงนะ แอบกระซิบราคาไม่แพงนะคะ มีที่ไหนในโลกก็ติดตามเพจครูยุ้ยได้นะคะ ทุนเรียนฟรีเอ่อทุนเรียนฟรีนะคะ ก็มานะคะ ก็ยังไงก็บ๊ายบายช่วงนี้อาจจะแบบตอบช้านิดนึงก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เด็กนักเรียนค่อนข้างแบบ เยอะมากนะคะ เริ่มตอบไม่ทันแล้วช่วงนี้นะคะ เริ่มจะคือในต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยจะเปิด บินกรกฎาทำให้แบบตอนนี้นะคะ เด็กนักเรียนกลับมาติดต่อเราค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มตอบไม่ทันกลับไปสถานการณ์มาไขความลับ ไอ บี ในโลกนี้ที่ไหนราคาไม่แพงบ้างนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้านะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ